ใจเย็นพี่ชายเอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องDekWanและวันนี้เราก็อยู่กับ Dead by Daylight นะครับซึ่ง เราอยู่กับ skin ใหม่ที่ผมถูกใจก็เลยซื้อมารีวิวนะน่าจะเป็นคลิป Dead by ในรอบปีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เล่น killer ซะด้วยก็อยู่กับ The Huntress หรือว่ากระต่ายนั่นแหละเนาะก็จะเป็น skin ที่มีชื่อว่ามนุษย์กวางนะครับ และคือน้องเสียงดังไม่หยุดเลยนะก็เหมือนเป็น skin ที่มี ท่าสังหารเปลี่ยนไปจากท่าปกติอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไอตัวหมีที่ผมเคยดูคลิปมาอยู่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะมันก็จะมี เขาเรียกว่าคลิปตัวอย่างให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเท และจับมาพ่นหายใจใส่ไง ไส้ทะลักเลยนะครับไม่รู้ว่าจะติด แดงติดเหลืองหรือเปล่านะก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวขอลดเสียงเกมก่อนแล้วกันต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น Dead by Daylight เลยแล้วก็ killer ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน killer ตัวอื่นก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ลองเล่นกระต่ายแบบจริงจังดูแบบอัดคลิปนะครับถ้าฝีมือเป็นยังไงก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ดูคลิป Dead by แต่ว่าไม่ได้เล่น Dead by บ่อยนะครับ แบบนานๆที่จะเล่นทีนะครับโอเค เซต perk กับ add-on ที่ผมใช้ก็ไปดูคลิปมานะเห็นผมเห็น perk นี้มันค่อนข้างที่จะ ฮิตแล้วก็เสาขาวปกติบาร์บีคิวกับผู้ไล่ล่ามรณะหรือว่า 9V นั่นเอง add-on ผมก็ใส่เข็มขัดกับด้านขวานอะไรเนี่ยด้ามขวานไมโอ๊ก แล้วก็ใช้เป็นโมลิเพื่อที่เอามาดูท่า execute เท่ๆกันโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่ากับเจ้ามนุษย์กวาง Huntress let's go เอาแล้วครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าล็อบบี้ที่เรียบร้อยแล้วกับเจ้ามนุษย์กวางของเรา ไหนมาดูกันว่ากระต่ายเกมแรกของผมในรอบแบบว่าทั้งการเล่น Dead by ในรอบหลายเดือนแล้วก็กระต่ายนี่น่าจะในรอบปีเลยมั้งเราจะมาดูกันว่าจะเล่นได้ขนาดไหนนะโอเค ร้านค้าชั้นต่ำร้านเก็บของเก่าออโต้ฮาวิน น่าจะเป็นด่านแบบ basic ใช่ปะ โอ้ แต่ประเด็นคือเสียงฮัมเพลงมันเป็นเสียงแบบผู้ชาย และเจอเลย9 วิเอ๊ะ แปลกๆวิดูเสียงดิ ว้าว โอเคเราเจอใครวะ เมียขาตั้น โอ้โห เนี่ยผมบอกแล้ว คือแบบว่าผมก็คมอยู่นะเอาเรื่องอยู่ แขวนเสาขาวเลยดีไหมอ่ะ น่าจะปัดได้ไปถึงไหนมั่งเอ้ยแขวนเถอะเดี๋ยวมันหลุด ปัดตรงนั้น2ครับ โดนปะ เฮ้ย ถ้าเป็นมุมแบบนี้เนี่ยคือผมปาไม่ได้แน่นอนครับ ผมไม่ค่อยกู้ เรื่อง Huntress เท่าไหร่ จังหวะนี้มาหลอกไฟ เอาเวลามันผาบ เต็มหน้าไปก่อนอ๋อยังวนอยู่โอเค เจ๊กผลัก เจ๊กผลักเอาไปก่อน กดไง เฮ้ยมันวิ่งไปจริง เจ๊กผลักเอ้าปาไงวะ ระยะนี้ โดด เฮ้ย อย่างนี้ผมต้องเดินหลอกไฟมา LT หรอ หลอกไงวะเนี่ย เอาหลง เราก็เท่เหมือนกันนี่หว่า แสดงว่าผมหลอกไฟตึงนะเขาหลงเลย โอเคเราเปิด ตู้ก่อนเพื่อที่จะเอาขวานเนาะแล้วคือเสียงทำเพลงอย่างเท่อะเอาดีๆ เฮ้ยเราเห็นสองคนตรงนู้นครับ เอาไปก่อนเอาไปก่อน อ๋อเราติด speed วิ่งเร็วด้วยนะหลังจากที่เราปาขวานโดนอ่ะ อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง กระทืบ เวท กระทืบแล้วไม่เห็นเท้าเหรอ ปกติเวลา killer มันกระทืบมันต้องเห็นเท้าปะหรือว่าเขาอัปเดตใหม่ บ้านอ่ะมันต้องเห็นดิ ทำไมผมไม่เห็นเท้า เอาแล้วเดินตีได้กระต่ายมันก็มีขา มันก็เดินตีได้หมดแหละ แต่ไม่จำเป็นต้องปาขวานตลอด เพราะว่าขวานเราหมด อ๋อคนนี้เราแขวนเสาขาวไปแล้วนี่นา โอเคเจอบ้านใหญ่คนหนึ่ง แต่ผมก็ยังไม่หายคาใจกับ ตัวละครผมที่มันไม่มี แอบเนียนมากมั้ง เนียนมาก มันนี่เลย อุ้ม แสดงว่าจะติดหมดแล้วนะเนี่ยเอาดีๆ เพราะว่าเครื่องตรงนู้นก็เยอะแล้วอะ โอ้คนนี้เฟสแรกผมน่าจะเอาไปแขวนเสาขาวว่ะ เนียน น้องเนียทำเนียน น้องเนียทำเนียน ไหนขอดูหน่อยโว้วโว้วโว้ว แล้วหยิบขึ้นมาไง อิว ว้าว ใต้ทะลักเลยโคตรเท่ แต่นี่ก็ผมเห็นมาแล้วแหละก่อนตอนอยู่หน้าร้านค้า แล้วมันจะเท่เกินไปไหมอะ ถ้าผมหาไอ้นั่นได้อะเม็กแล้วผมแขวนเสาขาวน่าจะได้อยู่นะ เอาแล้วพูดถึงมาเจอเลย ผมว่ามันคือมันเป็นโปร วาโลไง ผมว่าเป็น pro player Valorant ของผมอะคือมัน เรื่องความแม่นนี่มันก็ เรียกกันไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่แบบ เห็นว่าผมแบบปาแม่นอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย อาเชียเครื่องติดปากปาก ธรรมดา ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดพี่ไม่ได้กรีดขนาดนั้น เปิดประตูตรงนู้นครับเราเห็นละ ออร่าจากบาร์บีคิว อยู่ตรงนู้นคนหนึ่งแล้วก็เปิดประตูตรงนี้คนหนึ่ง แต่ยากคมคม ดอกนี้แหละกูวัดใจไม่โดน แล้วมันฮิวไอ้นั่นขึ้นมาไง แล้วตู้อยู่ไหนปาทิ้งก่อน ให้มันเห็นออร่าตู้ไม่รู้ว่าตู้อยู่ไหน เล่นแบบนี้ไม่เป็น วิ เฮ้ย ตายาคมคม ไอ้แจ็ค ดีๆ มันนี่เลย มาดูท่าไอติคิว เฮ้ยโคตรเท่อะ เฮ้ยมันเอามือลูบหัวผม เอ้า มันเอามือจิ้มหน้าผมด้วย โอ้โหตบหัวผมด้วย โอเคถือว่าผมชนะนะ เพราะว่าผมไม่ได้ซ้ำไง นี่ไง อันนี้คือผมแบบว่าไม่เฟกเลยมันคือเป็นเกมแรกของผมจริงๆผมก็อยากให้มันเป็นแบบว่า ให้ดูไปเลยว่าแบบผมแบบว่าขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ เพราะว่าผมก็ไม่อยากที่จะ อัดหลายเทคไง โว้ด่านอะไรอ่ะ ท่าบูท่าโทบา น่าจะเป็นด่านของไอตัวนั้นปะ ซิงคูลาลิต่อยอ่ะนี่ผมมี9 วิไง แล้วผมเห็นตรงนั้น3คนกำลังยืนจ้องหน้ากันอยู่แล้วก็อีกคนนึงกำลังนั่งปั่นไฟ เปิดมาก็ปลาขู่ ขวานแรกแค่ปลาขู่ ขวานต่อไปเนี่ยมันจะเข้ากลางหลังละ แม่แล้ววะ เอาไปก่อน1ทีวิ่งออกขวา เฮ้ยเฮ้ย แล้วผมมีอีโก้ ธรรมดา อุ้มเลยอ่ะ จะมีฮีโร่มาช่วยไหมไม่มี เต่าข่าวเดี๋ยวค่อยใช้ก็ได้นะผมว่า เฮ้ยบาร์บีคิวพริกหยวกผมไม่เห็นคนเลย งั้นเรากระทืบทิ้งไว้ก่อนละกัน ไอ้ทำไมมากระทืบไม่เห็นขา อีกแล้ว อันนะ วิ่งมาเจออย่างนี้ก็ต้องเอาหน่อยดิวะ อ๋อฮะ โดดต่อ แล้วผมต้องเดินยังไง ให้มันตามทันอ่ะ เฮ้ยโดดจุกเด็กใช่ไหม นี่แต่นะที่เขาเรียกกันว่าจุกเด็กโอเคไม่เป็นไรพังเลย แล้วผมเลี้ยวเครื่องอะ เครื่องบนเหรอ โอ้จังหวะนี้คือเครื่องไหลแน่นอน เออ ธรรมดาความแม่นอะ มันก็อยู่ในฝีมืออยู่แล้ว เอ้ยถึงเครื่อง เฮ้ยนี่เจอคนละเดี๋ยวนะ แล้วมันวนเหมือนอยากจุก อ้าวทางตันทางตันก็หมั่งไปก่อนหนึ่งเทือ เอา น้องเฟิงหมิน บล็อกป่ะบล็อกแล้วทำบล็อกอันนะ อันนะ ตีเลยตีเลยไม่มีอีโก้อะ เอาอีกเปล่า เอาอีกเอาอีก family family ชอบชอบ เอามองหลังไม่มองหน้า มองหลังเออไม่โดน อันนี้ฉันรู้ได้ปะ ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยเล่นแบบนี้ เฮ้จะมาเล่นชงเล่นเชิงอะไร ใครนั่งแอบอะแล้วผมแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นไง แล้วเอาไปก่อนแล้วเอาไปก่อนเอาอีกเปล่า เว้ย หลอกไฟ หมั่งเลยหมั่งเลย มีขวานใหญ่ก็ต้องใช้ขวานเล็กด้วย เฮ้ย มีขวานเล็กก็ต้องใช้ขวานใหญ่อะไรก็ช่างมันเถอะ แล้วผมปลายย้วยไง ไม่โดนหรอกรู้ โอเคเราจะไล่คนใหม่นะ น้องเฟิง น้องเฟิงมานี่เลย ไหลดิ อย่างนี้ก็ไหลดิครับ อย่างนี้ก็ไหลดิผมเด็ก YouTube ไง ผมก็ดู YouTube มาเยอะต่อให้ผมจะแบบว่าไม่ค่อยได้เล่นน่ะ ผมก็รู้ว่าต้องทำอะไร แต่เราแขวนน้องเฟิงก่อน มันนี่เลย จะไปไหน แล้วผมโมลิโกโกโร่ไง มานี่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 เรามานี่ ขอกลางแมปเท่ๆเลย หมาเอ้า เซนเซอร์อีก เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะอ๋อ อิวส์ไปขึ้นบ้านใหญ่ไปคนหนึ่งครับ ใครวะ ขึ้นบนยานอะ และโดดตามไปก่อน เอ้าทำไมน้องคอเด็ดมาอยู่ตรงนี้ได้ ซ้ายก็มีแต่อยากเอ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยไม่โดน Oh my god I'm so good I'm so good เฮ้ย ผมก็ตึงเกินเอาดีอ่ะ ผมเห็นออร่าละผมไม่เห็นออร่าผมเห็นตัวเลย กำลังวิ่งตรงมาเลยน่ะ เรียบร้อยไง แล้วมั่งเลยไง น้องครอเดต น้องครอเดต น้องคอเดต อุ้ยพวกไลท์ โอ้ฉีกไปบ้านยายพร อย่างนี้น่าจะไม่รอดแล้ว สบายแล้วเรา ฮ่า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  เฮ้อ อะไรวะน่ะ ทำไมน้องเขาเด็กเขา น่าจะปิงนะผมว่าเมื่อกี้ เออ ผมว่าไม่น่าใช่น้องเขาเด็ดแล้วน่าจะเป็นที่ผมละ วาร์ปกันทั้งคู่โอเคผมเห็นออร่าแล้ว สองคนท้าย เอาอันนี้ตายแล้วนี่หว่า ฟังเสียงก่อนแป๊บนึง นี่ไง อ้าวมานี่มาโมลีเลย เกมนี้เก็บ4ชิวๆนะเกมแรกเราฆ่าไปแค่2นะ โอ้ย ไอ้ใหญ่ใหญ่ เห็นเต็มๆละ ไอ้ใหญ่ใหญ่โคตรโหด ว้าว แต่ฟังเสียงก่อน คนหนึ่งล้มไหนวะ ตอนนี้ผมพยายามตามหาคนสุดท้ายอยู่ที่ว่าผมตีล้มไป แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ไหน ผมก็หาไม่เจอสักทีเขาจะแห้งตายอยู่แล้ว ไม่นะไม่ทันครับ เฮ้ยเกมนี้ผมถือว่าผมก็เล่นดีนะก็ได้เวลาปิดคลิปตึงๆแล้ว GG ไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์เดดบายมาลงบ้างแล้วกันเนาะช่วงนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผมใครที่ชอบนี่ก็อยากดูอะไรก็ลองขอมาเผื่อจะเล่นให้ดูได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ